คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับสาวทอมอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กับนาคาอีซีเอ็ด711นะครับ รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ทำลงแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ ลงฟรีมาให้อีกหนึ่งตัวท่านผู้ชม โอเค ไหลปะ8 ทีนะ แล้วก็ 13สวยงามนะครับ ต่อไหม 5 เปิดแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม สวย J3 อ่ะ แล้วก็ได้ 10นะครับ ท้ายที่สุด โอเค 1215 ครับท่านผู้ชม แล้วก็ A แถว 1 ไม่ได้ครับ 8 ที 7 ทีครับท่านผู้ชม แล้วก็ 5 เปิดแค่นั้นท่านผู้ชม สวย ต่อปะ ยาวๆปะ สวยงามนะครับ จำๆไปเลย สุด K1 นั่นแหละ คูณ 20 แล้วนะ ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาของจริงอ่ะ <laughs> 3 เปิด 2 เปิดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ